หูแล้ว หมูหายไปรู้ไหมไม่มีคู่ดุไอ้งอกงอกงอกแงกแงกครับผมโหแม่งแน่ไว้เนี่ยแหมอยากมีตลับเมตรวัดให้เห็นว่า นี่ประมาณนิ้วครึ่งอะ
อื้อหือเฮ้ยไอ้น้องสับจมูกเดี๋ยวสำลักสำลักเฮ้ยหยิบไปหยิบไม้แล้วไปหยิบไม้
ไม่ไม่โดนไม่ไม่โดน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่โดน
ครับสวัสดีนะฮะ ตอนนี้เรามาอยู่ร้านลาบแถวย่านเพชรเกษม 81 สวัสดีครับ ลุงนิ่งนง
สวัสดีครับสิวะเจอกันอีกแล้ว
เออ
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
วันนี้คอนเทนต์ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องตีรันฟันแทงนะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว เรื่องเล่าหมดแล้วเหรอ
ไม่ เดี๋ยวยังยังยังค่อยๆนึกค่อยๆนึก
อ่ะ
อ่า วันนี้คอนเทนต์อะไรเนี่ย
คอนเทนต์แดก วันนี้มามาอยู่กับหมอมถนัด
ไว้
แดก
ถนัดว่าว
ไม่เคย หน้าตาอย่างกูนี่ต้องว้าวดิเลย
นี่
สิวตึมเลยเนี่ยเขาบอกไอ้พวกที่มีสิวเยอะๆชอบชักว่าวหันไปดูจมูกแดงอยู่ในเพิ่งชักว่าวเนี่ย
อ่ะสวัสดีครับลุงหมู
สวัสดีครับ
โอ้ลุงหมูหายไปนานเลย
ไม่เจอนานครับโรคเล้าคุกคลาม
อืม
เป็นไงบ้าง
ดีขึ้นนะดีขึ้น
โรคเป็นไรเป็นไร
โรคกระเพาะ
กระเพาะคาก
ก็
กินแต่เหล้าข้าวไม่กิน
เหรอเอ้ยถือหน่อยดิแสงแสงหมูไม่ได้เลย
วงการแพทย์วง วงการแพทย์บอก
ถือถือหน่อยนะ
อืมกระเพาะกินเหล้ามากไปบอกอืม
ฮะ
กระเพาะกินเหล้ามากไป
อ๋อ
กระเพาะปรับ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 ความหนาไม่ทันเพราะว่าเหล้าเนี่ยมันจะกัดกร่อนไง
อืม
อ๋อ
อ่า
แล้วก็นะมึงใส่ดีกว่า
โอ้กินข้าวไม่ตรงเวลา
อืม
ทำมาประมาณปีหนึ่งเนี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ถูกมันก็ถ่ายของมันปกติใช่ไหม
เออเออ ก็คือกินเหล้าเยอะ
ใช่
อืม
ไม่ แล้วมึงอ่ะเป็นคนกินกินข้าวก่อนนอน ต้องกินเหล้าจนเต็ม
กินเหล้าเต็มก่อนแล้วกินข้าวทีหลัง
แล้วมันอาการเป็นไง
มันปวดท้อง แสบท้องขี้เป็นเลือด
อ๋อเป็นวุ้น
อืม
ขี้สีดำขอแทรก
ใช่แล้ว
กินเหล้าเยอะ อืม
อาการแรก ๆ เลย ขี้ไม่ออกอะ
อืมอ่ะ
ท้องอืดไปหมด
จ้ะเตรียมตัวกินขี้กันดีกว่า ขี้เพี้ย
คิดตรงกูกำลังจะแทรกเลยว่า อ่ะในอ่ะจะกินกันแล้วอ่านนี่
ไม่ใช่ขี้
ไม่ได้ขี้อื
ก็
ม
ก็เลยห่างหายไปวันนั้นนัดนัดแล้วนะกูสันนิษฐานเลยตอนแรกคิดว่าตอนแรกที่บอกว่าเป็นมะเร็งลำไส้
คิดไปเองดูไอ้นี่ YouTube บ่อย เปิดมาดูบ่อยว่ามันเป็นเป็นเป็นอะไรไง
เหรอ
ผมวิตกจริตไปพักนึงอะก็เลยทำให้เครียดไปอีกเครียดลงกระเพาะไปอีก
ร่างกายหมูนี่ก็ ไม่ค่อยดี ที่บอกว่าตอนมีความดันเบาหวาน
เออแต่หมอถามบอกไม่เป็นไรปกติ
ปกติฮะ
เพราะไม่เคยตรวจ
โอ้ยเฮีย
ก็ไม่เจอก็คือไม่เป็นไง
อ่ะ เออโอเคอ่านิ้งโหนงอ่ะ
ปกติ
ร่างกายปกติ
ยังกินได้มากเหมือนเดิมปกติ
เน็บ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 
ยังกินได้อยู่ ยังปกติครับ
ร่างกายปกติอยู่
การกินเหล้ายังปกติ ร่างกายอ่อนแอนิดหน่อย
อืม
อืม ตามวัย
ดื่มเหล้ามาตั้งแต่กี่ปีไหนเนี่ย
มหนึ่งเทอมสอง พูดเองยังเขินเองเลย แต่แต่จริง ๆ กูกินเหล้าตั้งแต่กูหัดเล่นกีตาร์ผมเป็นกีตาร์มหนึ่งเทอมสองแล้วผมก็หัดหัดกินเหล้าหัดพร้อมเล่นกีตาร์
อืม
แต่ไม่ได้กินเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่นะก็แบบว่า อ่า เจอคบชีวิตชีวิตชวนส่วนมากชอบคบรุ่นพี่มั้งก็เลยเขาให้จิบให้ชิมตามภาษาแบบ เด็กเริ่มโตอะไรประมาณนั้นอ่า
แต่กินก็เมาเพี้ยนตั้งแต่เด็กวัยรุ่นแล้ว
ไม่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 เพี้ยนไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนตอนอยู่อินนี่แหละไม่เพี้ยนเพราะตอนนั้นมันยังแข็งแรงยังเด็กไงแล้วไม่ได้กินตามภาษาเด็กไม่ได้กินแบบ พออยู่อินมันกินดุอ่ะ
อืม
อืม
อ่ะ
เนี่ย <laughs> เนี่ย ไม่เพี้ยนได้ไงฮะ
อ่ะ วันนี้เรามาอยู่
เลียบถนนมาเจริญ
เอ่อมาลาบชื่อร้านลาบอะไรนะ
ครัวลาบยโสครัวลาวลาบยโส
ครัวลาวลาบยโส
อืม
ก้อยขมต้มแซ่บนี่ อาหารเขาราคาไม่สูงนะ
ทำไมทำ อืมทำไมต้องยัดโสเลยเนาะ
คนยโสไง
อืมอืม
ยโสทำอาหารอร่อย
อืมอ่าอ่าโอเค
เออครัวลาบยโส
อ่าอ่า
อาหารถูกที่จอดรถก็คือ
ขอตามยถากรรม
หมู
หมดแล้ว
อ่า ร้านเล็ก ๆ แต่ว่าเมนูเยอะมากเลยครับ
อืม
ดูดิอ่า
แต่โต๊ะสี่สิบห้าสิบ
ราคาจับต้องได้ห้าหกสิบสี่สิบสามสิบอ่า
อืม เป็นไงกินเหล้าดีกว่า อันนี้โผไอ้หมูแก้วว่ะ
ไอ้คำว่ากินเหล่าดีริวกินเหล่าเมื่อกี้ภาษาโคราชนะกูบอกโดยธรรมชาติเมื่อกี้ภาษาโคราชเลยกินเหล่าพูดหลุดออกมา
เออ เหรอ กินเหล้า
รู้หมดเลยเนี่ยเมื่อกี้คนโคราชเลย
อ๋อ
กินเหล่า
มึงเป็นคนโคราชเหรอ
ไม่เชื่อเลยหน้าตาเนี่ย
ไม่เชื่อ
แม่คนโคราช
ผมก็ต้องกลับไปหาหมออีกรอบแล้วป่านนะ
กวน
เจอช็อตนี้ช็อตเดียวต้องกลับไปหาหมออีกรอบ
กวน เอาเสียงดังบุ้งด้วย โอ้โหกูขนลุกเลยเฮีย
ไปก่อนเนี่ย
ฉันเองชั้นละสี่ชั้นละสี่
ไอ้ ไอหมูแม่ง กูกูมีคู่หูแล้ว หมูหายไปรู้ไหมไม่มีคู่ดุ ไอ้งอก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 แงกแงกไอ้หลังก็คอยต้องถ่าย หมูต้องเรียกรถฉุกเฉินวะเนี่ย
อ่ะคนต่อไปไปให้หน่อยดิ
ลุงโหนง
ลุงนง แม่งคำคำนี้
ลิ้นหน่อยเดี๋ยวฟองฟอด
พอละโอ้โหย
อ่ะ กินหน่อยกับแก้ม กับแก้มกินอะไร
อ่ะอ่ะนี่อ่ะ
โอ้ย
แหมอยากมีตลับเมตรวัดให้เห็นว่า นี่ประมาณนิ้วครึ่ง อ่ะ
อื้อหือเฮ้ยไอ้น้องออกจมูกเดี๋ยวสำลักสำลัก
ระวังน็อกระวังน็อก
เฮ้ยหยิบไปหยิบไม้แล้วไปหยิบไม้มาก่อน
ไม่ไม่โดนไม่ไม่โดน
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่โดน
ขึ้นจมูกสำลักใช่ไหม
เออ
สำลักสำลัก
อะไร
มันเยอะเนี่ยเสือกมั่นใจว่าตัวเองแน่ไงนี่พังเป็นครั้งแรกที่กูสำลักเนี่ย มั่นใจว่าตัวเองแน่
หายใจหายใจกันหายใจเข้าไปออกไม่ได้ไง
ไม่สัมพันธ์กัน
อยู่เลยอยู่เลย
คงไม่ต้องมีภาคสองมั้ง
เอาตีแน่ทีหลังเขาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแก้งาน โอ้โห
ไม่กูเป็นไงบ้างเนี่ย
ไม่เป็นไร มึงห่วงจะไหมมึงห่วงจมูกห่วงชีวิตและทรัพย์สินกูบ้าง
หยุด นี่ไม่ต้องหยอดอันนี่ไปแล้วนะฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ววงจมูกอะ
ลาโซนไม่ต้องแล้วโอ้โหเพิ่งเคยเนี่ยอ่ะ
อ่าเนื้อ
ไม่ต้องมาสนใจผมโหแม่งแน่ไว้เนี่ย
อ้าวไม่มีแค่
อ่า
อืมมากิน
อืม โอเค โอเค
ยิบหายกินกิน น้ำกระเด็นลงไปในในน้ำเนี่ยพอสำลักอะวนกลับมาในแก้วเปล่าวะ
กินได้
ไม่สะบัดออกหมดเลย
เป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออยู่แล้ว
เข้าลูกกระตากู
อีหนุ่มไม่กินเนื้อเหรอ
หืมไม่กินมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ฮะ
ไม่กินมาสามสิบกว่าปีแล้ว
นับถืออะไร นับถือ
นับถือตัวเองอะ
นับถือพระถัง
เรื่องอย่าง
นับถือพระถังรับสั่งเหรอ
เมื่อกี้มึงเมื่อกี้มึงกินไปมึงไม่เหนียวเหนียวมั้งเหรอวะ
ฮะหนู มึงนับถือพระถังน้ำจังเหรอ
กูสำลักลงแก้วไปเต็มเต็มๆมันนะ
โอ้แต่เนื้อเขา
น้ำวงจมูก
เนื้อเขาเยอะมากดูเอ้า
เอาแล้ว
โควิดทั้งอะไรมาหมดที่นี่
อ่าเขาเยอะมาก บางละอันนี้ถ้าอันนี้หกสิบบาทแต่ว่าเยอะมาก
โอ้ยโคตรถูกเลย
เยอะ
เยอะมากเนื้อเนื้อ
เยอะแบบจริงๆเขาจะที่กูกินนะเนื้อจะแบบเนื้อได้สองอย่าง
อืมมันเป็นเครื่องเทศเยอะ
อืม
แล้วก็เอยตะไคร้อะไรเงี้ย
ข้าวเหนียวอ่ะ
สั่งมาสั่งมาเครื่องจานก็ได้
ฮะ
น้องครับ
ข้าวเหนียวหนึ่ง
ข้าวเหนียวจานหนึ่ง
เดี๋ยวแก้ แก้งานให้
แก้อะไร
แน่โดนอีกเป๊กหนึ่งยังไงก็ต้องโดนอีกรอบ
เมื่อกี้กูรีบจังหวะไอ้หมูแม่งรู้ ไอ้หมูเนี่ย หมูอะคอเหล้าของถ้าไม่นงติดเหล้าหมูอะหมูอะเป็น ถ้าเป็นหัวเราะ
ลาบหมูลาบหมูลาบหมูกระมังด้วยครับ
เข้ามา
เดี๋ยวก็ทำให้จริงมึงชิบหายครับ
อืม
เชื่อมาก่อนหน่อย
นะ
เมื่อกี้อะใช่มัวแต่ห่วงพูดห่วง
ฮะ
ลมหายใจ แม่งมาจ้ากัน
สวนสวน
อืมก็เลยลงแก้วไป
มันสวน
ก็คือไอ้ไอ้หลังกินแทนกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้จับแม่งลงแก้วกูแล้ววะ
ถ้าเค็มๆไม่ใช่
จริง ๆอ่ะมันลงมาแหละ
ว่าเฮีย
ทำทำไม ไอ้เฮีย
เปลี่ยนแก้วเลยจัด
แค่ขี้มูกเพื่อนแม่งรังเกียจ
ฆ่าเชื้อไปแล้ว
เปลี่ยนแก้วเลย
เหล้ามันฆ่าเชื้อ
ไอเนี่ยมันแรงกว่าแอลกอฮอล์อีก
เปลี่ยนแก้วเลย
มาเนี่ยเดี๋ยวแก้มึงเรูปแบบนี้ก็ยังไม่เคยไง แบบว่ากูพลาดแล้วแก้แก้งานไง
ยังไม่เกี่ยวอะ
ไม่เอากูจะแก้งานให้มึงไง อีกรอบนึงแหมไอ้เหี้ยนี่ห่วงแดกไอ้สัสเออแต่แม่งอารมณ์กินอะไรหรูๆหรืออะไรแม่งสู้แบบสไตล์
อร่อยเหรอ
เอ้ยแบบเนี้ยสไตล์อย่างเงี้ยแม่งแบบ มันโอเคดีเนาะ
หนึ่งด้วยความจริงใจแล้วล่ะ
เออจริงดิเฮียสำลักออกจมูกเลยสัสเพื่อนยังกินขี้มูกไปเลย
มันเยี่ยม
ส่วนแค่ไอ้โต้งก็ชอบไอ้โต้งชอบตายขอเปิดขอเติมขอถ้าคนอื่น เออพูดถึงอาจารย์เชษฐ์อะถ้าเป็นคนอื่นกูอาจจะ
คือการทำงานเนี่ย
ถ้าเป็นคนอื่นกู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 อาจจะยึกยักนะแต่อาจารย์เชษฐ์แกโอเค
อืม
อืม
เฮ้ย
เพราะกูอะ
อ๋อสิ้นเดือนนี้เหรอ
เออ
ยี่สิบเจ็ดนี้นะ
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ ไปกับไอ้ผู้สูงอายุเขาให้คุมรถบัสไปไปปาจีน
อืม
ผู้สูงอายุ
อืมเท่ากูป่ะ
ก็มึง ก็มึงอะเดียเขาคุมมึงตรงเองไป
ก็มีแต่ผู้นำไม่ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะ กูก็ไม่ค่อยอยากไป แต่อาจารย์เชษฐ์โอเค ไม่รู้ว่าถ้ากูเป็นคนไม่ดูเหมือนกูอะ friendly นะ แต่เอาเข้าจริงอ่ะกูไม่ค่อยเข้าใครง่ายๆนะ
เออ
เจ๊หมู
ก็อย่างวันนั้นอะงานบอลน่ะที่สปชเขาจัดอะไอ้ไอ้สายหลายปีอะไปมาพี่มดเขาเล่าให้ฟังว่าเขาก็เป็นเขาเขาเพราะเขารู้เลยนะเขาเป็นอย่างกูเนี่ยเขา
ก่อนแล้ว
ไปป่าไปเขาแล้วฝนตกมันมันชิวมาก
มันไม่อย่างนั้น
แต่อย่าอย่านั่งตากฝนนะ
เฮ้ย มันไม่ได้ตกแบบโอ้มันตกแบบไอ้นี่เลยเออ
บ้าคลั่งเลย ตกแบบพายุเข้าเนี่ย
อืมบรรยากาศเป็นลานราบแล้วมีภูเขาเนี่ยคุณโคตรชอบเลยสำคัญเต็นท์เสร็จฝนตก แล้วพี่ง้อกลัวผีด้วย
ไม่น่าเชื่อนะง้อแม่งอะไรต่อไปแม่งแบบกูบ่อยอ่ะให้ปะ
เออ
ที่กลัวนะ
เพิ่งเพิ่งรู้ เพิ่งรู้ว่าเขาบุคลิกภายนอกเขาดูแข็งแกร่งอะนะ
แต่ภายใน
โอ้โหแม่ง
ภาระไอสัตว์
ไอ้เหี้ยผีต้องกางเต็นท์ให้ใหม่ ผีก็กลัว ตอนแรกเขาที่กูด่ามันไอ้อะไรนะที่เขามาด่ากูอะไอ้ความโง่อะความอะไรเขาเขาอวดเขากางเต็นท์นำหน้าก่อนเขาเขาเหนือใคร
เออ
ไอ้เงาะเขานางกางเต็นท์อะไรก่อนสุดท้าย
กลางผิดทิศ
ผิดทิศผิดทางหมด พายุฝนเข้ามา เต็นท์เขาเนี่ยพังที่ผายให้ปวงหมดแล้วแถมกลัวผี แล้วไม่กูนึกว่ามันปลอมมันนึกว่ากูนึกว่ามันกลัวเล่นแต่สัตว์ไม่งกลัวจริงเว้ย
กลัวจริงกลัวจริง
เออมันกลัวจริง
แถวนั้นอ่ะเอ็งไม่ต้องกลัวแล้วพวกผีปอบผีโพงอะไร
ผีอะไรนะ ผีโพง
ผีปอบ ผีโพงผีพื้นบ้านอ่ะ
กูว่าหมูเนี่ยก็ไม่ใช่กลัวเล่นๆเหมือนกันนะ
แต่คือไม่ลบหลู่อย่างเดียวไปได้อ่ะ
โอ้ยกูไม่ลบหลู่แล้ว
โอเค การแก้กูก่อนแล้วกัน
มึงแน่ใจนะลังลังเนี่ยกำลังพยายามจะเทียบเท่าพี่โหน่งแล้วนะ
ใช่ สู้ไม่ได้หรอก
ไม่ได้อะไรสำเมื่อกี้กูสำลักเห็นเห็น ตอนนี้พี่ลังก็แซงพี่โหน่งไปแล้วก็พอ มึงรู้หน้ากูสิ
อ่ะพี่หมูเอา
เมื่อกี้พี่นิ้งหนงพลาด
งานแก้เหรอ
งานแก้
ระวังไมค์กูด้วย
กูโคตรตื่นเต้นเลยว่ะลงไปแม่งไม่ห่วงกูเลยไอ้สัตว์นี่ ไม่หรอกนะ เมื่อกี้กูเสือกห่วงพูดห่วงอะไรหลายๆอย่าง คิดแม่งสวนทาง
แอม
มึงมึงถามบุคลากรวงการสุราเนี่ย เขารู้เลยว่ากูหายใจกับคำพูดกับเหล้าที่เข้าไปอะมันไม่แมทกัน
มันสวนกัน
เออโหเห็นไหมเป็นไงปรมาจารย์
อืม
ตกลงกูติดเหล้าเลยหมูติดเหล้าวะเนี่ย
กูศึกษาเรื่องเหล้าแต่มึงก็ติดเหล้า
อะ และไม่คิดเยอะเมื่อกี้มัวห่วง จริง ๆ มันก็แค่เนี้ย
อื้อหือหล่อเลยสัตว์ไอ้เหี้ย
เอาไปอือหือเป็นไง
อ้าย
แล้วทำไมเหงื่อท่วมเงี้ยฤทธิ์สำลักป่ะ
มันทำลักแล้วมันภายในภาพภายนอกออกมาภายนอก
ธาตุไฟแตก
ถ้าเป็นหนัง ไอ้มังกรหยกเนี่ยก็ธาตุไฟแตะ
สำลักความสุขจนล้น
ต้องโดนดัน
ด้านผ่านทุกนาง
อ่ะ ขอคำคมหน่อยกินแล้วขอคำคมหน่อย
ข้าง จำไว้ เนี่ยเห็นไหมวันนี้พี่ทำอะไรเนี่ย พรุ่งนี้มันก็จะกลายเป็นอดีตไปแล้วคุณพูดไปยังวะ
ยัง
ยังเราเลือกอนาคตได้นะอ่ะงงดิทำไมเลือกได้ ฟัง เนี่ย วันนี้เราทำอะไรเนี่ย พอพรุ่งนี้มันเป็นพรุ่งนี้วันนี้ก็กลายเป็นอดีตไปแล้ว
เมื่อกี้ก็เป็นอดีตแล้ว ตอนสำมือสำลักก็อดีตแล้ว
ฉะนั้น ฉะนั้นในเมื่อมึงอยากให้ อนาคตเป็นไง มึงก็ทำวันนี้ให้ดี
จำพวกนี้
แล้วพรุ่งนี้วันนี้มันจะกลายเป็นอดีต มันก็กลายเป็นว่าอดีตที่ดีๆ ถ้ามึงทำวันนี้ไม่ดีพรุ่งนี้มึงก็จะนึกย้อนไปเมื่อวานว่า โอ้ที่ทำอะไรไม่ดีและที่ผลตอบรับมาไม่ดีไม่ดีไม่ดี ฉะนั้นเอาง่ายๆดีกว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วพรุ่งนี้มันก็ดีเอง
อ่ะมีแฟนเพลงเขาเอาหมดดอกไม้มามอบให้ครับเอ้
ขอบคุณ อ่ะถึงหมูแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยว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 อ่ะ
ทำมัน อ่ะ
อ่ะหน้าหนังหมู
เอาคำคมก่อนได้ไหม
โอ้โหตัดเยอะไปหน่อย
โอ้หนาปะกูครึ่งตัว เอ้ยเท่า
อ่ะ ถือหน่อยถือหน่อยเนี่ย
เออ
เหน็บตรงแว่นหน่อยนะเออ อ่ะพี่หมู
โอ้โห
แดแดใคร
แด่
แดเมีย
แด่เพื่อนที่ล่วงลับและจากไป
อ้าว ดีใจด้วย โอ้โหนี่ตัวจริงเสียงจริง ไอ้สัส
ไอ้ไอสัตว์ ไม่กินกับแก้มด้วย
เหมือนเขาไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
อือหือ
แบบเดียวไปรู้สึกที่บ้านปวดท้อง
เขาช่างแข็งแกร่งเหลือเกิน
สุดยอดเลยคำคมด้วยคำคม
ช่วยเอาใจขอโทษโทษ
มีด
มีด
เออ ก็
เฮีย
ถูก
คำพูด
อืม
มีด ไม่ใช่ อ่ะ
คำคม
มีอะไรก็ได้อ่ะ
คำคม
อ่า
อยากอยาก
อ่าคำคำคำอยากพูดอะไรดีกว่า เอออยากพูดอะไร เออ
อย่าอย่าคิดนานเนี่ย
อืม
เออ
เงียน
อย่าไปหวังอะไรข้างหน้า
เออ พูดไป
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ฮะ
อืม
ฮะ
อย่าไปหวังอะไรอนาคตข้างหน้า
อืม
ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
อันนี้มันคำพูดคำคมเลยนะสี่
เดี๋ยววันหน้ามันคงมันก็ดีไงเนาะ
เพื่อคมนะ
ไม่มันต้องยาวกว่านี้
ก็คมก็คม เอ้ยตำรวจ
เฮียเอ้ย
ตำรวจจะปิดหน้าเลย
เฮ้ยมึงโยนของหนีดิโยนของทิ้งไว้ก่อนดิ
ครึ่งขาเนี่ยนะ
ตาย นึกไม่ออกเลย
ถูกแล้วก็อาจจะเลย อะไรก็ได้ในตัวเรา
อ่าเร็วที่เฮีย
คำคมเลย
ยาวๆหน่อยคำพูดคำคมยาวๆอะไรเงี้ยไอ้เฮียถ้าพูดงี้ก็ได้ ขับรถช้ามีความสุขกว่าขับรถเร็ว การถึงที่หมายเนี่ย ไม่ใช่ว่า มันเป็นความหมายที่ เอ้าเหยียดที่อะ
ไปกันเนี่ย ไปใหญ่แล้ว
เป้าหมายอ่ะ ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการไปถึง แต่ว่าระหว่างทางในการเดินทางเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่อยู่รอบข้างรอบกาย ระหว่างการเดินทางเนี่ยโอ้โหน้องคนนี้เขาน่ารักเลย
ทำอะไรควรมีเป้าหมายอยู่
อืม
อืม
อ่ะเร็วด้วยคำคม
อย่าไปตั้งอะไรอ่ะแต่ไปตั้งอะไรนะเขาเรียกเกี่ยวอะไรนะ
อย่าไปตั้งเป้า
เอออย่าไปตั้งเป้าชีวิตให้มากเกินไปนะ
ให้สูงเกินไป
เออ
กูก็เริ่มเข้าใจแล้ว
เวลามันไปแล้วมันไปไม่ถึงอ่ะแล้วมันจะเจ็บ
เออ
ไม่ว่ะ
ไม่ได้อะ
กูตั้งกูตั้งเป้าสูงตัวโตกูอ่ะ
มันแล้วแต่คน
แล้วแต่คนถูกไม่ผิด
เออกูตั้งสูง
สำหรับกูเนี่ย มันต้องอย่างนั้น
กูตั้งสูง
เออ
นั่นคือความเป็นของมึงไม่ผิด
คือตั้งสูงไม่ได้ ตั้งสูงพลาดตลอด
กูตั้งสูง
พอ พอมันพลาดมาทำให้เราเราทุกข์หรือขาดความมั่นใจ
มันไม่ได้เครียดอะไรมากมันแค่ผิดหวัง
ช่วยเสริมดีกว่า ตั้งตั้งตั้งในระดับที่เราคิดว่าเราทำได้
ใช่
แล้วพอมันทำได้ปุ๊บเราก็ตั้งต่อไป ค่อยไประดับให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นอ่าช่วยเสริมช่วยเสริม
ใช่
อ่า กูตั้งสูง กูตั้ง
อันนี้คือศักยภาพของมันทำได้
กูตั้งกูไม่ใช่ กูตั้งไว้แล้วตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย กูตั้งไงกูต้องไปดวงจันทร์ไปเหยียบดวงจันทร์ให้ได้
มีหน้าถึงอยู่ตรงนี้
แต่หมอปลายเขาบอกว่าอีกไม่นานอ่ะ ไอ้มนุษย์อีกดาวหนึ่งอะมันจะมาให้เราเห็น
ดอนไหนวะดอนไหน
อ่ะเดี๋ยวก่อน เอากลับเข้ากลับเข้าคอนเทนต์หน่อยไอ้หมู
หมูหมูเริ่มไม่ใช่คำคมแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยมึงจะไปดาวนู้ต่างมันดาวต่างดุดแล้วไอ้เหี้ยอ่ะโอเคโอเคไป
อ่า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 
ปิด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 พอคลิปสั้นๆคลิปสั้นๆไม่ใช่เรื่องเล่าไปพี่โหนงขอบคุณครับพี่โหนงสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับดีครับทำวันนี้ดีสุดนะ แล้วพรุ่งนี้มันดีเองนะ
ครับขอบคุณครับพี่หมู
สวัสดีจ้า
ไปละไอ้เหี้ยแม่งเข้าเรื่องมะนาวต่างดุดเลยไอ้สัตว์ยังไงก็ต้องปิดปิดรายการไอ้เหี้ย ขอบคุณครับ ลองดูหน่อยนะครับว่าเสียงเป็นไงบ้าง ฝากคอมเมนต์ให้ด้วย
ติชมมาจะได้ปรับปรุง หรือไม่ก็เลิกฟังไปเลย